ส่องมิตรภาพที่ดีของอดีตคู่รักคู่นี้ ฝ่ายชายพาคนใหม่ร่วมยินดีความสำเร็จค่ะ ต่างคนก็ต่าง move on แล้วจริงๆค่ะสำหรับอดีตคู่รักเนทไมเมดเนทและลูกหมีวันนาบีหมีด้วยจากที่ทราบกันว่าตอนนี้หนุ่มเนทก็กำลังคบหาดูใจกับดาราสาวทายาทหมื่นล้านเอวาปวรวรรณหรือเอวาตลกหกฉากท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับแสดงความยินดีจำนวนมากค่ะ ล่าสุดลูกหมีได้เผยคลิปผ่านช่อง YouTube วันนาบีหมี ตอนเบื้องหลังวันชกจริง Idol Fight ทรี มวยหญิงเดือด หนึ่ง วัน หนึ่งร้อย ความรู้สึก มีบางช่วงบางตอนเห็นว่าเน็ตและเอวาที่มาร่วมงานด้วยก็มาแสดงความยินดีกับลูกหมีหลังชกชนะด้านหลังเวทีค่ะ และมีการพูดคุยให้กำลังใจกันท่ามกลางชาวเน็ตที่ชื่นชมในมิตรภาพที่ดีของพวกเขาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงามจริงๆค่ะสำหรับเนทและลูกหมีนะคะ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ move on เป็นที่เรียบร้อยและเป็นไปได้ด้วยดี ได้พบรักในแบบที่ใช่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม และอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ